สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวลัคนาเมษหรือราศีเมษนะคะก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะเพราะเราอ่านดาวจรวงนอกนะคะแต่ถ้าใครทราบลัคนาจากการผูกดวงก็จะให้ความแม่นยำมากกว่าราศีนะคะ ค่ะวันนี้อาจารย์ตั้งแผนผังดวงดาวเริ่มวันที่1เมษายน 2565 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าตอนนี้ผังดาวนะคะที่มองที่ต้องน่าติดตามมากที่สุดก็คือดาวพระราหูนี่แหละค่ะที่เพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่30มีนาคมนะคะคืออันนี้อาจารย์ดูล่วงหน้านะ อาจารย์ก็ต้องพูดแบบนี้นะคะที่จริงมันยังไม่ได้ถึงวันนั้นนะอาจารย์จะแปลล่วงหน้าก็แปลว่าพระราหูมา ทับลัคนาเมษเนี่ยวันที่30มีนาคม 2565 นะคะซึ่งมีดาวเขาเรียกว่าดาวมฤตยูกับดาวพระเกตอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วพอมาเจอแบบนี้มันจะเป็นคู่ดาวของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะคะมฤตยูกับพระราหูนะคะถ้ามีดาวที่อยู่ตรงนี้ให้คุณก็จะให้คุณมากมายก็คือดาววงในตอนที่ แต่ละท่านเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพื้นดวงเดิมนะคะอันนี้ดาวจรข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นดวง ลัคนาเมษราศีเมษแต่ละท่านเหตุการณ์ก็จะไม่ค่อยจะเหมือนกันหรอกนะคะเพราะว่าถ้าเอามาตัดสินจริงๆเราต้องดูดาววงในตอนพื้นดวงด้วยนะคะว่าเนี่ย มฤตยูพระราหูพระเกตมาทับดาวอะไรอยู่ตรงนี้บ้างหรือเล็งกับดาวอะไรบ้างเนี่ยจะให้ผลอย่างมากเลยถ้าเล็งกับดาวที่ดีแต่ถ้าเล็งกับดาวที่เสีย นะคะที่มีดาวตั้งรับอยู่ตรงนี้เสียอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมฤตยูอยู่ตรงนี้ด้วยพระจันทร์อยู่ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยถือว่าเสียหายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พูดแค่ให้ ท่าน ได้เป็น คือบางท่านก็มีความรู้อยู่แล้วแหละแต่ถ้าบางท่านที่ยังไม่รู้เพราะว่าบางท่านก็จะถามว่าทำไมดวงไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้บางครั้งจะไม่ได้ถูกต้อง 100% อาจารย์บอกเลย ไอ้ดาววงนอกจะให้ผลอยู่ประมาณ 70% ค่ะนะคะให้แค่ 70% แค่นั้นนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มต้นดูตั้งแต่วันที่1เมษายน 2565 เป็นการอ่าน ดวงจากดวงดาวการอ่านดวงล่วงหน้าด้วยนะคะเมษายนแต่ตอนนี้ยังมีนาคมอยู่นะคะ อาจารย์ ตั้งดวงเริ่มวันที่1เมษายนนะคะพระศุกร์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่1เมษายน 2565 นะคะพระศุกร์เนี่ยย้ายเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าเข้าภพลาภะ คำว่าลาภะเนี่ยลาภะคือ ลาภลอยนะคะคือโชคลาภลาภลอย ลาภลอยเนี่ยอาจจะได้จาก หุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ได้หรือได้ลาภลอยเป็นการงานก็ได้ มันไม่ได้แปลว่าจะหุ้นหวยลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคำว่าลาภลอยเนี่ยนะอาจจะท่านเป็นนายหน้าขายที่ดิน เขาเรียกว่านายหน้าเป็น นายหน้าขายประกันอย่างนี้ก็ได้มันแปลได้หลายอย่างเนี่ยท่านจะได้แบบฟุกท่านเป็นเซลล์อย่างนี้ก็ดีเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะในภพความหมายคำว่าลาภะ นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมก็ได้ส่วนมากอาชีพหลักเขาจะดูภพกรรมะแต่ก็ไม่แน่นะบางครั้งลาภะก็เป็นอาชีพหลักได้ เพราะบางคนก็ไม่ชอบที่จะทำงานแบบเต็มวัน ทำงานพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยก็อาจจะถือว่าพาร์ทไทม์เป็นอาชีพหลักก็ได้บางท่านก็คือภพลาภะนะฮะเพราะฉะนั้นพระศุกร์ดาวการเงินนะคะพระศุกร์ครองสองเรือนก็คือกระดุมพระกับปัตตนิของชาวราศีเมษกระดุมพระเข้าลาภะเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุดยอดของความเฮงล่ะนะคะกระดุมพระลาภะอาจารย์บอกท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเพราะกลุ่มกับพฤหัสเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงในช่วงที่ พระศุกร์เข้าเรือนลาภะโอ้เงินก้อนใหญ่ต้องถึงมือชาวราศีเมษอย่างแน่นอนนะคะต่อให้พระศุกร์กับ พระราหูจะเป็นคู่ศัตรูกันนิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นเสียหายเพราะอยู่ในภพที่ดี นะคะเท่ากับพระศุกร์มาอยู่เรือนของพระราหูนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่เรือนของพระราหูแต่พระ ราหูมาอยู่เรือนของพระอังคาร เรือนของชาวราศีเมษเอง ก็ต้องให้ผลดีกับชาวราศีเมษแบบ ใหญ่ๆอาจารย์มองโดยเฉพาะใครทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะพระเกศกับมฤตยูหรือเกี่ยวข้องกับเครื่องรางของขลังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการแบบใหม่ๆความรู้เชิงแบบ การคิดค้นประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆเนี่ยการทดลองเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก นะคะ จะมองประมาณนั้นเพราะว่าอะไรพระอังคารอยู่เรือนกรรมะเป็นเรือนการงานกลุ่มกับพระเสาร์ซึ่งได้เกษตรอยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษก็ยังมั่นคงอยู่ตรงนี้แหละเพราะท่านได้ตำแหน่งอุดนั่นเองนะคะโดยเฉพาะใครเป็นทหารตำรวจเนี่ยวิศวกรเนี่ยถือว่าดีหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเคมีน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะอยู่อย่างเงี้ยนะคะมั่นคงหรือทำงานบริษัทต่างประเทศก็ถือว่าดีมากๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะให้คุณมากและกลุ่มกับพฤหัสไปจากเรือนสุภะด้วยเห็นไหมคะสุภะแปลว่าอะไรเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถูกโปรโมทอย่างเงี้ยหรือสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่สนับสนุนให้การอุปถัมภ์ดาวพฤหัสก็เป็นดาวผู้ใหญ่สุภะก็ ยิ่งแน่นอนผู้ใหญ่ระดับสูงๆด้วย ให้การช่วยเหลือท่านอยู่นะคะให้การช่วยเหลือชาว ราศีเมษลัคนาเมษอยู่นะคะ หรืออีกมุมนึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคดีความ นะคะ บางท่านบอกอาจารย์อย่าพูดคำว่าอาจจะอาจารย์ขอโทษนะเพราะว่ามันต้องพูดมันเป็นดวงภาพรวมและพูดได้หลายกรณีก็จำเป็นต้องพูดนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวบางคนก็เป็นเรื่องคดีความหรือบางท่านราศีเมษก็ไม่ใช่ก็ได้เพราะอาจารย์บอกแล้วมันอยู่ที่ดาววงในมีส่วน นะแต่ถ้าท่านมีเรื่องของคดีความในเมื่อมันหมายถึงสุภาลาภะท่านก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ดิการตัดสินดาวพฤหัสคือดาวกฎหมาย ดาวคุณธรรม นะคะท่านก็คงจะได้รับความยุติธรรมคงไม่เหมือนคดีน้องแตงโมหรอกนะคะที่ไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณนั้นนะอย่างเงี้ยต้องได้รับความยุติธรรม ต้องถูกตัดสินในทางที่ถูกต้องแน่นอนนะคะก็จะมองประมาณนี้โอเคค่ะแล้วก็ ในเรื่องอะไรอีกนะคะที่ดาวพระศุกร์มาตรงนี้เรื่องความรักค่ะ พูดเรื่องความรักไปเลยนะคะ ความรักกรณีที่ท่านมีคนรักอยู่แล้วเป็นคู่สามีภรรยาหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะท่านก็มีความมั่นคงรักใคร่กันดีมากอยู่ภพลาภะ รู้สึกรักกันมากขึ้นมีเกณฑ์ที่อยากไปเที่ยวด้วยกันไปแบบ แต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วแต่ก็อยากที่จะฮันนีมูนรอบ2รอบ3ก็ว่าไป <laughs> มีความรู้สึกแบบมีความสุขอยากมีความสุขด้วยกันอยากมีโลกส่วนตัว อยู่ด้วยกันน่ะอะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นหรือคนรักคุณอยู่ทางไกลเนี่ยไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศช่วงนี้เขาก็อยากที่จะมาหาคุณ บินมาหาคุณอะไรประมาณนี้หรือก็อาจจะแปลว่าคุณมีโอกาสไปหาเขาก็ได้ด้วยนะมีเกณฑ์เดินทางได้ด้วยนะอะไรประมาณนี้สุภาลาภะ เดินทางแล้วมีความสุขกับคนรักนั่นเองนะคะสำหรับคนมีคนรักอยู่แล้ว หรือเป็นคู่สามีนะแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยต้องดูภพ ลาภะประกบภพปุตตะแต่เมื่อกี้เราประกบปัตตนิ คู่ครองกับลาภะนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดตอนเนี้ยบุตตะเข้าเรือนวินาศ ตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ สหชะอริอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดดาวพระพุธสหชะการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะต้องการความชัดเจนแต่เขายังไม่ชัดเจนกับเราอย่างเงี้ยใครที่เริ่มคบกันใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นประเด็นอยู่แต่นะคะแต่นั่นแหละถ้าถามว่าถึงขั้นเลิกไหมอันนี้เรือนของพระฤหัสพระฤหัสอยู่ราภาอยู่ไม่เลิกหรอกค่ะอาจจะมีปัญหากันบ้างงงแงงกันบ้างแต่ถ้าใครยังไม่มีใครเข้ามาก็ต้องมีคนเข้ามาเป็นการเจอกันเพราะสังคมโซเชียลออนไลน์เนี่ยดาวพระพุธมาจากเรือนสหชาติอริการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ อยู่ในภพวินาศแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าเปิดเผยอะไรนะต้องคุยกันแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปมากกว่านะคะก็ยังดีนะอาจารย์มองอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ย อาจารย์มองเขาก็ไม่ถึงขั้นว่าเสียหายเพราะเขาอยู่ภพวินาศก็จริงแต่มันอาจจะแปลในแง่เขาอยู่ทางไกลก็ได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหรือเป็นคนมีตำหนิเข้ามาเงี้ยคุณก็น่าจะที่จะต้องศึกษาเป็นคู่วิชาการกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะแล้ว ก็ต้องโยงมาถึงดาวพฤหัสกับดาวพระศุกร์ด้วยอ่ะเพราะเป็นเรื่องของความรักอย่างเงี้ยนะคะเขาอยู่ภพลาภะ ก็แปลว่า คนเนี้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากกว่าอย่างเงี้ยเข้ามาหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยถ้าคุณอายุมากคนนี้ก็อายุน้อยกว่าได้ด้วยเหมือนกันนะก็อาจจะแปลมุมนั้นในเรื่องของความรักแต่ก็ควรจะศึกษาเรียนรู้ยังมีโอกาสที่จะจากที่ยังไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์วันที่14 เมษายนพระอาทิตย์ เข้าเรือน ลัคนาของคุณเองก็จะดีขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นควรเปิดใจ ดูกันไปคุยกันไปก่อนนะคะในเรื่องของรักใหม่ๆนะคะก็พูดประมาณนั้นและอีกเรื่องปัตตานีแปลว่าเซ็นสัญญา กำลังจะมีเซ็นสัญญาดีลงานอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะงานใหม่ๆมีเข้ามาออเดอร์ใหม่ๆมีเข้ามาถือว่าโดดเด่นในเรื่องของงานเพราะการงานคุณได้ มหาอุดกุมกับดาวพระเสาร์ถึงแม้จะเป็นดาวคู่ศัตรูแต่แค่มันแปลว่าเหนื่อย เหนื่อยแต่สำเร็จเพราะพระเสาร์ได้เกษตรได้ก้อนใหญ่ๆได้งานชิ้นใหญ่ๆได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังแปลความหมายให้ความหมายดีกับชาวลัคนาเมษราศีเมษอยู่ดีแหละนะคะโอเคเรามาดูวันที่4นะคะที่จะมีดาวย้ายคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธย้ายไปที่ ราศีเมษอาจารย์ขอเขียนตรงนี้ก็แล้วกันพอดีมาอยู่สวนนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ กระดานแม่เหล็กไม่ติด ใช้เขียนเอานะ โอเคจะเป็นเรื่องอะไรทีเนี้ยพอพระพุธเนี่ยย้ายมาที่ ลัคนาเมษทับลัคนาท่านน่ะ พระพุธมาจากเรือนสหชะ อรินะคะสหชะอริ เพราะฉะนั้นแปลว่าการสัญญาติดต่อสื่อสารแล้วก็ไปเจอพระราหูอันนี้ดีที่สุดคือท่านทำเรื่องของ บางท่านกู้เงินหรือบางท่านไปขออะไรอะเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือบางท่านทำ ประกันก็ได้หรือไปติดต่อเรื่องของ เอกสารกับหน่วยงานราชการนะคะ เนี่ยจะเป็นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นท่านจะต้องไปทำธุรกรรมเกี่ยวข้องในการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย นะคะ หรือท่านกำลังเดินเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีพระเกศกับมฤตยู พระพุธมาเจอเนี่ยเป็นคู่เอกสารคู่คำพูดคู่ที่จะทำให้เหตุการณ์นี้เกิดความสำเร็จ เกิดขึ้น พระพุธ โยกกับพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำช่วยเหลือเพราะว่าปัตตนินะคะพระศุกร์มาจากปัตตนิมันแปลว่าการเซ็นสัญญาเห็นไหมคุณเดินเรื่องเอกสารใครที่กำลังเดินเรื่องไปต่างประเทศไปหาคนรักเนี่ย สุภาก็มากุมอยู่เนี่ยเกิดความสำเร็จอย่างแน่นอน นะคะ ในมุมแบบนี้นะคะถือว่าดีนะ ดาวพระพุธมาอยู่ตรงเนี้ยท่านจะมีดีลงานในเรื่องของเซ็นเอกสารมากขึ้น เรื่องของเอกสารเรื่องหน่วยงานแบงก์ก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการสื่อสารออนไลน์เอกสารพวกนี้นะคะจะค่อนข้างเยอะช่วงนี้ช่วงที่พระพุธมาทับลักษณ์ท่าน นะคะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยมาเจอกับมฤตยู บางท่านอาจอยากศึกษา หาความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเป็นบางคนไม่เคยรู้เทคโนโลยีในเรื่องของการค้าขายทางออนไลน์อย่างเงี้ยเฮ้ยทำ Facebook ทำไงทำ TikTok ยังไงอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะต้อง เหมือนกับเข้าไปเรียนรู้ พระพุธโยกกับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่สติปัญญาคู่ของการศึกษาการเรียนรู้ แต่ถ้าใครเดินเรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยก็ได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์ได้หมดเนี่ย ก็เป็นเดินเรื่องเอกสารสามารถที่ผ่านได้ นะคะก็จะประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะวันที่ 7ดาวพระอังคารจะย้ายไปที่ราศีกุมนะคะดาวประจำตัวท่านเอง วันที่ 7ดาวพระอังคาร วันที่ 7พระอังคารย้ายมาที่ราศีกุมโอ้สวยงามเลยค่ะ พระอังคารเจอพระศุกร์คู่มิตรพระอังคารเจอพฤหัสคู่สมพลพฤหัสกับพระศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชค ให้ความหมายดีเลยนะวันที่ 7เนี่ยดีมากๆเลยท่านอยากทำอะไร เนี่ย ท่านวางแผนอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเกิดความสำเร็จใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้เลย เงินถึงตัวเห็นไหม เพราะตัวท่านคือพระอังคารมากุมกับพระศุกร์เงินถึงตัวได้รับเงินก้อนใหญ่ เงินที่ดีลกันไว้พันธสัญญาอะไรข้อตกลงต่างๆที่ดีลกับคู่ค้าคู่สัญญาท่านก็ได้เอกสารต่างๆก็ได้ นะคะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนโปรโมทท่านก็ได้ในวันที่ 7 เมษายน นะท่านเข้าเรือนลาภะ เรือนแห่งโชคลาภและเป็นเรือนของพระราหูและพระราหูอยู่เรือนของท่านเองราศีเมษเขาเรียกว่า ดาวแลกเรือนเป็นเกษตร นะคะก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วพอวันที่ 8นะพฤหัสจะย้ายละ วันที่ 8 เมษายนพฤหัสมาที่ ราศีมีนเข้าบ้านตัวเองได้เกษตรแต่เป็นภพวินาศนะแต่วินาศก็อย่าเพิ่งบอกว่าเสียนะเพราะ เป็นบ้านเขาเอง จะมองยังไงอ่ะบ้านเขาเอง พฤหัสมาจากเรือนสุภะสุภาวินาศถ้าเป็นความหมายในเรื่องของสัญญาเอกสารใครมีคดีความฟ้องร้องแปลว่าจบแบบท่านชนะนะ เห็นไหมคะดาวกลุ่มกันอยู่ให้คุณกับท่านอยู่นะแต่ต้องดูดาววงในด้วยนะที่อาจารย์พูดใครมีเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม ว่าพระราหู ทับดาวอะไรวงในเล็งอะไรดาววงในด้วยอันนั้นเป็นคำตอบที่ชัวร์ที่สุดอันนี้ให้ผล 70% ที่ท่านมีโอกาสชนะ นะคะถ้ามีคดีความฟ้องร้องอะไรอยู่ก็คือคำว่าสุภะเข้าวินาศมาเจอกับพระอาทิตย์คู่มิตรทุกอย่างก็คลี่คลายผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ เพราะพระหัตถ์เข้าบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรหรือถ้าแปลในเรื่องของการงานล่ะ ถ้าแปลในเรื่องของการงานสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแต่ไม่ออกหน้าออกตาก็ได้ สนับสนุนท่านอยู่เงียบๆให้คำปรึกษาท่านอยู่เงียบๆหรือแอบสนับสนุนท่านแอบช่วยเหลือโดยที่ท่านไม่รู้ พ่อแม่ที่บ้านแอบช่วยเหลือผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายแอบช่วยเหลือท่านอยู่ก็ได้ ก็จะเป็นในแนวแบบนั้นน่ะเพราะว่าพฤหัสวินาศนั่นเองนะคะ แต่วินาศ ก็ไม่ได้เสียนะอาจารย์บอกแล้วว่าเขาอยู่บ้านของเขาเองนะคะแค่เขาสงบเสงี่ยมไม่ได้เอิกกระเลิกอะไรมากมายแค่นั้นเอง โอเคค่ะเราไปดูวันต่อไปที่มีดาวย้ายก็คือวันที่14พระอาทิตย์นี่แหละค่ะ ที่อยู่ตำแหน่งนี้นะคะเป็น อุจจาวิราชก็จะเป็นอุดละมาที่ ราศีเมษเป็นอุดนะคะพระอาทิตย์บุตตะเป็นอุดอยู่ราศีเมษทับลัคนาท่าน คำว่าอุดมันแปลว่าความยิ่งใหญ่แต่ดาวเนี่ยมันก็จะมีประมาณเป็นอุปสรรคเหมือนกันเพราะพระอาทิตย์กับพระราหูเขาเป็นคู่ศัตรูกัน นะเพราะฉะนั้นการลงทุน จะมีการลงทุนเพิ่มแน่นอนบุตตะเข้าเรือนท่าน นะคะแล้วก็โยกกับตัวท่านเองท่านอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนท่านวางแผนดีๆท่านก็ยังมีได้นะยกเว้นอาจารย์บอกแล้วตัวแปรจริงๆคือดาววงในอีกครั้งหนึ่งถ้าดาววงในดีได้เงินก้อนใหญ่ๆเลย การลงทุนครั้งนี้ ลงทุนอะไรอ่ะ หุ้นลงทุนหน้าที่การงานอะไรบางอย่าง หุ้นกับเพื่อนก็ได้พระอังคารกับพระศุกร์กุมกันเนี่ยท่านก็จะเกิดความสำเร็จเพราะโยกกันอยู่เห็นไหมคะดาวก็ยังให้คุณอยู่แค่ต้องวางแผนให้ดีๆนะคะพระพุธกับ พระราหูอ่ะเป็นคู่ของ การที่เราต้องใช้แบบ เล่ห์เหลี่ยมบ้างไหวพริบบ้างในแง่แบบ เราไปแบบซื่อๆไม่ได้นะอย่างเงี้ย นะคะเราต้องมีการวางแผนที่ดี ประมาณนั้นท่านก็ สามารถที่จะได้เงินก้อนโตๆได้รับความสำเร็จพระอาทิตย์ โยกกับพระศุกร์ดาวการเงินดาวความรักเป็นคู่สมพลเนี่ยดาวเขาถึงกันนะคะ ก็ประมาณนี้ในความหมายของดาว พระอาทิตย์นะคะ อะไรย้ายอีก วันที่18พระเกศ พระเกศมาที่ ภพวินาศ อาจจะแปลในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือลับๆก็ได้นะคะเป็นกระตุ้นกับดาวพฤหัสกับพระเกศ เป็นดาวคู่ที่จริง59เป็นเลขสวย นะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลัง ปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ได้โชคลาภเยอะเลยนะคะหรือใคร ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้เกี่ยวข้องวัดวาอารามเกี่ยวข้องกับมูลนิธิ ได้ความสำเร็จ ในแง่นั้น ท่านควรจะบูชาพญานาคอย่างเงี้ยนะคะในช่วงพระเกศเข้าภพวินาศนะ นอกจากบูชาพระราหูช่วงพระราหูย้ายแล้วยังบูชาพญานาคได้ นะคะหรือตอนนี้พระอาทิตย์เขายังมองเป็น ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะ ชาวลัคนาเมษราศีเมษท่านก็บูชาเพื่อเสริมโชคลาภของท่านได้เพราะพระราหูมาจากเรือนลาภะ นะคะบูชาพระราหูท้าวเวสสุวรรณพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นคือเป็นเสริมเร่งโชคลาภนะคะ แต่ความขยันน่ะยังไงเราก็ได้อยู่แล้วในแง่ของ เขาเรียกว่าลาภปกติลาภที่เราควรจะได้จากการทำมาหากินด้วยสติปัญญาด้วยสมองด้วยกำลังกายของเราเนี่ย เราก็ได้อยู่แล้วเพราะพระเสาร์เป็นเกษตรเราก็ขยันอยู่แล้วเพราะพระอังคารอยู่เรือนลาภะเนี่ยท่านไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวหรอกชาวลัคนาเมษเดี๋ยวท่านก็ทำงานเสริมนู่นนี่นั่นเข้ามา ไม่ได้หยุดได้หย่อนหรอกขยันมากๆอยู่แล้ว เป็นประมาณนั้นเพราะว่าอะไรอ่ะพระอังคารโยกกับพระอาทิตย์ก็เป็นคู่ขยันคู่ที่จะต้อง มีการ active คู่ที่แบบโอ้คิดโน่นคิดนี่ คิดอยากทำโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่แล้วรับรองเลยต้องมีอะไรทำเสริมจากที่ตัวเองมีอยู่แล้ว2อย่างนี้ทำเป็น3อย่างได้ด้วยนะคะทำแล้วสำเร็จไหมก็ต้องบอกสำเร็จเพราะดาวอยู่ ในภพที่ดีอ่ะลาภะให้คุณกับท่านอยู่อ่ะท่านก็ควรที่ต้องตักตวงในช่วงที่ดาวมันเดินดีอย่างเงี้ยเห็นไหมคะกุมกันเป็นเกษตร แลกเรือนกันเป็นเกษตร เห็นไหมคะมันสวยงามมากอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็จะพูด ในสิ่งที่มันดีนะคะแต่ถ้าสิ่งที่มันเสียก็คือดาววงในจะมีผลในแง่ พระ ราหูทับลัคนาว่าดาวอะไรอยู่ตรงนี้เล็งลักดาวอะไรอยู่ราศีตุลเนี่ยมีผลนะบอกก่อนถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูนั่นเป็นดวงส่วนตัวค่ะแต่อาจารย์ไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวโหราศาสตร์นะคะอาจารย์บอกก่อนเนี่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็วันที่30เนี่ยพระศุกร์ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะ เดี๋ยวเราค่อยพูดนะเพราะว่าเขาสิ้นเดือนปลายเดือนของเมษาแล้วพระศุกร์จะ เข้าภพวินาศนะ แต่เขาก็มาเจอกับพฤหัสอยู่นะ นะ ก็เลยมองว่า ยังมีตัวช่วย แปลว่าท่านอาจจะเก็บเงินแบบไม่ให้ใครรู้ก็ได้นะ การเงินวินาศหรือท่านอาจจะเสียเงินกับการลงทุนอะไรบางอย่างคือการจ่ายให้เกิดประโยชน์ก็คือ ซื้ออะไรอ่ะซื้อ ประกันหรือทำอะไรไว้อ่ะคืออย่าเก็บเป็นเงินก้อนอ่ะหรือมีเงินก็อย่าให้ใครรู้เพราะพระศุกร์เข้าเรือนวินาศ แต่ถ้าพระศุกร์ตีความรักในช่วงนี้นะคะก็แปลว่าคนรักกับท่านอาจจะห่างๆกันไม่ได้แปลว่าเลิกหรอกแต่แปลว่าอาจจะคนรักไปทางไกลไปทำงานต่างประเทศอะไรก็ว่าไปนั่นนะ ช่วงนั้นอาจจะมีผลแบบนั้นเดี๋ยวค่อยไปพยากรณ์เดือนพฤษภาคมอีกทีนึงนะคะอันนี้อาจารย์พยากรณ์เดือนเมษายนหวังว่าคำพยากรณ์ของอาจารย์ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษที่จะนำไปเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ